ตัวในวงดำนะครับ ตัวเด่นของเขา ในวงสีดำเข้า 998 นะครับ ตัวในวงดำงวดนี้ 1 นะครับ 1 กับ 8 เห็นเข้าดีเลยเอามาให้ชมนะครับ 80 86 89 แล้วก็ 82 10 16 19 แล้วก็ 12 40 46 49 แล้วก็ 42 อีกจุดหนึ่งที่เข้าดีนะ อยากจะให้ชม 7 กับ 9 เข้า 87 นะ เข้า 87 และ 89 นะครับ งวดนี้อยู่ที่ 5 กับ 1 นะครับ 5 กับ 1 ชอบหรือเปล่าล่ะ <laughs> ถ้าชอบดึงไปใส่มหานิลกาฬนะครับ 5 กับ 1 ชน 1 1 อาจจะมีโอกาสสูงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ